เออถ่ายคลิป
<laughs> โอ้ช่างเอี่ยวลุยเองเลยครับ
แล้วครับ
บรรลัยแล้วครับงานนี้
บรรลัยแล้ว
<laughs>
กินแค่มัดเลยกินเนี่ย
บรรลัยแน่นอนครับพี่น้องงานนี้
ไหลครับบรรลัยเกิดแล้ว
<laughs>
ไปที่ไหนไปที่ไหนกลัวที่นั่น
ช่างเอี่ยวลุยเองเลยครับ
นอนในใจฉัน
ไม่ถึง
รถซับไปเกือบเด้อ เออ
Thôi tôi tập kia kia hả?
โน่นี่กำกระ
Ủa, thôi cho nó. Tôi tôi thương tôi kia kia linh cả bóng.
พี่ก็ไป ได้แล้ว
ดัล
เออ เออมุกที่ถูก ไปก่อนไม่ ทัน
Ờ nó cho lạ nó no,
ไล่ละใจ อยู่
ờ lạ nó cho nào rồi nè. Việc bò đó.
ไล่ละ
Vậy là.
เดี๋ยว เออ ฝีมือแท้ช่างเอี่ยวนี่ นี่ ช่างเอี่ยวบรรลัยยนต์ครับพี่น้อง อย่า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 ใจเย็นลูกพี่ <laughs> ใจเย็นลูกพี่ โอ้
ดับดับก็โทษหรอก รถดับ เดี๋ยวได้เลยไม่รู้ว่ามัน โยกแล้วเดี๋ยวมันลุกเดี๋ยวมันลุกไปฝั่งนู้น แรงไหมอันนี้แรงไหมแรงปกติไหม
อย่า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 
เป็นโน ไอ้คนหนึ่งเคยขับ control อีกขัก
มันคนละ control วะ <laughs> โอ้ถึง
ใครขับ control นี้วะ
ทำบาปช่างเอียวแท้
ฮะ ใครขับ control นี้
เป็นลูกคุณเตรียมไหม
ขนาดผมยังลงเลย
กูยังหลงเลย
แล้วโจรนี่ยกโอ้ลงเลย
ไม่ถ้าเรางัดงัดขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้นไอ้ตัวนี้ก็ดึงลงมาเลยเนี่ยตัวนี้มันก็หลุดหมดแล้วเนี่ย
อืม อืม
แผงนี้ใช่ไหม
ได้แผงข้างเนี่ย
ฮะ
มีห้าระบบมาเลยมัน
ก็มันก็มันหมดแล้วไงมันหลุดหมดแล้วไง ก็มันเหลือแค่ตัวนี้ตัวนี้สามตัวเอง
อืม
แค่นั้นก็ปลอก ข้างนี้ก็หมดแล้ว สับ control ไหม
<laughs>
เดี๋ยวกูสับอีก
ไฮโซเตอร์ บรรลัยแล้วครับช่างเอี่ยวบรรลัยยนต์ครับผม สมชื่อครับ สมชื่อจริงๆอืม
ทำยังไงก็ได้อย่าให้เสาหัก อะไรหักช่างเสาอย่าหัก
อันนี้กันเชื่อมวยจำไว้ได้
มาดูวันนี้เราก็
นายกี่สับตราดิ
เอาเจ้า
หลังจากนั้นเนี่ยไปห้อยลุ่มเลยเอ
<laughs>
อ
ครับวันนี้เรา ก็
ไหนสับตรงไหน control
ข้างล่าง
อ๋อทีมงานสายร้อน
บ้านไฟไหม้ก็คือถ้าไฟไหม้แล้วสมมติถ้าโจรขโมยเงี้ย ยังยังเหลือบ้านอยู่
อืม
อันนี้หมดแล้วหลังนี้หมดแล้ว หลังนี้หมดไปที่เรียบร้อย แล้วก็ทางโน้นก็จะรื้อ รื้อลง เอ่อของทุกสิ่งทุกอย่าง
ไหนสับตรงไหน
เข้าวัดใช่ไหม เข้าวัดแล้วก็ เอ่อได้ได้กำหนดแล้วเนาะว่าจะเอาวันที่ ที่ยี่สิบสาม เนาะ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากร่วมทำบุญ นะครับ ก็เรียนเชิญได้นะ
ช่างเอี่ยวลงลง control ครับเมื่อกี้
ที่นนท์ก็ได้ ก็ใครเคยมีเฟซพี่นนท์อยู่แล้วหรือว่า
แค่นี้นะ
แค่นี้แหละ
ได้
ไหนเดี๋ยวเดี๋ยว
ว่าแท็กผมไปก็
เอามันมีกี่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 อย่างนี่
สวิงทางขวาก็ได้ ทางซ้ายได้หมด
อ๋อนี่แค่เปลี่ยนตัวเนี้ย
นั่นแหละ
อ๋อ โอ้สับง่ายๆเลยเนาะ
สับจากสวิงนี้ไปสวิงฝั่งนู้นก็ได้
บอ อู้ง่ายแท้ โอ้ คิดว่าต้องถอดทรงถอดสายอะไร
ไม่ค่อยมีใครขับสวิงฝั่งนู้นหรอก
บอ
แถวศรีสะเกษ
เต็กเต็กจำ
นะ
จำโยไมโคร กินเต็กกระโบดให้ดู
เออ
จะยัง
โอ้ ไม่ควรเลย
ไปไปไปตีขึ้นนิดหนึ่งแล้วก็ ให้ให้แกดึงแกดึงไอ้นั่นไว้อ่ะ
กันเอาเลยหนูเอง
เรียกตัวอ้อเลยเนี่ย
<laughs> มันนึก
ไม้สกิดนิดเดียวมันก็หลุดแล้วนั่นน่ะ
นี่มันยอดนี่เจ๋งโอ้สเลยนี่หลักตื้อเต
รู้อยู่ละในใจเลย
ตื้อเต
มาฝั่งนี้ก็ได้เดินมาฝั่งนี้ก็ได้เนี่ย
นี่ก็ฝรั่งลูกครึ่งครับ
ฝรั่งลูกครึ่ง
โล รัง
ไอ้ฝรั่งพูดเขมร
เอากระสับกระโทนแล้ว
สับแล้ว
เออมันต้องอย่างนี้แม่ตอนเราขับ
<laughs>
ไปอย่างหนึ่งเลยใครจะไปขับไป ก็ แล้วก็ ออกเกียร์วันนี้ไม่เสียสักบาทเลยใช่ไหม
เรียบร้อย ไม่เสียสักบาทครับ
มาด้วยใจครับ
ไม่เอาเงินสักบาทนี่คือนะครับทีมงานรถบรรทุก
มาด้วยใจครับ
สายบุญเรานะครับ แล้วก็จะเอาดินด้วย
ครับเอาดินมาลงให้เสร็จ
ดินนี้ คิดค่าดินด้วยไหม
ไม่ได้คิดแม้แต่บาทเดียว
ไม่ได้คิด แม้สักบาทเดียวนะครับ
อืม
สุดๆนะครับทีมงานเราเฮ้ยระวังเมียเมียประปาย
ไม่มีไม่มี
เออเอาสายพานมาดึงเสาออกดีกว่าไหม ยกใส่รถเลยอ่ะ
โอ้ ไม่หักนั่น แจ๋ว
เสานี้ก็เอาไปทำประโยชน์ได้ เอาไปทำกุฏิวัด
อืม
control control เมื่อกี้ต้องให้เสียท็อป
อ๋อ
เอาเรียกครับ
<laughs>
control นี้ไม่เป็นเหมือนกันดิ
นะ โอ
เสีย้ท็อปแทบอ่ะ มันก็ เหมือนกันเลยแหละ
<laughs>
แต่รถนี้ไปซับบัตรบูน มันสับเอาเมื่อกี้มาอยู่ซ้ายก็ได้
หรอ
นะ เอาเวียนบูนไม่ต้องเวียนบูน
อืมสี่ล็อกเนาะ นี่ หักเบิดแบบนี้
เดี๋ยวไม่ไม่ไม่แบบที่เอียโมเตนอะไรทำลายไปเดียวยังไม่โควีเลยวีวีโปรโปร
<laughs> เหรอ โอ้ โอ้เรียบร้อยครับ ทั้งหมด
เดี๋ยวเรามาดูมาดูรถนะ
เดี๋ยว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 เออเออ
อ่ะ
นี่ทางนี้ก่อน
ช่างเอี่ยวสั่งงานแล้วครับ ตามสไตล์ครับผม
ทางนี้ก่อน
ไม่ได้ยินครับ <laughs> นี่ อันนั้นหลุดแล้วนั่นนะ ยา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 โอ้โอ้ โอ้ ใจเย็นลูกพี่ โอ้มันโยกหมดทั้งหลังแล้วเลยนี่ ต้องค่อยๆครับ เพราะว่ามันโยกทั้งหลังเลยนะนี่
ขึ้นงัดขึ้นงัดขึ้น งัดขึ้น งัดขึ้นก่อนอ่ะ งัดขึ้นก่อนอ่ะงัดขึ้นก่อนอ่ะ ไปฝั่งโน้นก่อน ไปฝั่งโน้นก่อน
โอ้โอ้ ยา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 
ดันขึ้นอีก
นี่แจ๋ว เบานะลูกพี่โดนกระจก ฮ่า
ดันทางโน้นขึ้นก่อน ดันตัวนั้นแหละไอ้ตัวฝั่งโน้นอ่ะ ดันขึ้นอ่ะดันขึ้นอ่ะ
วางโดนสายไฟเด้อ แจ๋ว ยายา โอ้ เจ๊จ๋าก็มาครับนะ กลัวล้มครับเพราะว่า <laughs> มันโยกทั้งหลังเลยนะ <laughs>
ตัวนี้เป็นแคปสาม หนึ่งสองดีนะ
นอกทำระบบ
สวัสดีครับ สวัสดีเจ๊จ๋าครับผม
นอกรถทั้งระบบใช่ไหม
โอ้ คิดว่าไม่ได้มานะ <laughs> ก็เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้น่าจะเสร็จ วันนี้น่าจะเสร็จ แล้วก็พรุ่งนี้วันที่